Incline Dumbbell Press ท่านี้นะครับเป็นท่าฝึกอกที่เล่นได้ง่ายมากๆนะครับเล่นที่บ้านก็ได้หรือว่าจะเล่นที่ยิมก็เล่นได้นะครับท่านี้นะครับเวลาเราเล่นนะนอนลงไปบนเบาะแบบนี้นะครับแล้วก็จัด position ของท่าให้ดีนะครับเชิดอกตัวตรงนะครับเชิดอกบีบสะบักไว้เยอะๆเห็นไหมครับดูจากมุมนี้นะเชิดอกบีบสะบักไว้เยอะๆแบบนี้เลยนะครับจังหวะลงหายใจเข้านะครับแล้วก็ค่อยๆ feel กล้ามเนื้ออกขึ้นมานะครับดันอึ๊บหายใจออกแบบนี้นะครับลงหายใจเข้า หายใจออกนะครับแบบนี้นะครับถึงจะ feel แล้วก็โดนอกได้เต็มที่ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ข้อผิดพลาดนะครับสำหรับมือใหม่เวลาชอบเล่นเวลาเล่นท่านี้นะลองดูที่มุมข้อศอกเห็นไหมครับมุมข้อศอกผมอ่ะพยายามจะทำมุมเก้าสิบองศาเห็นไหมครับจะพยายามไม่หุบเข้าแล้วก็จะไม่กางออกนะครับทำให้เราสามารถ feel อกได้เต็มที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เสี่ยงอาการบาดเจ็บแน่นอนนะครับเนี่ยดูนะครับเชิดอกไว้เชิดอกรับไว้ตลอดนะครับทั้งจังหวะลงจังหวะขึ้นดูนะครับผมจะไม่แบบไม่ยุบอกจะไม่ยุบเลยแล้วดูจากด้านข้างตรงนี้จะเห็นมุมหัวไหล่เห็นไหมครับมุมหัวไหล่ตรงนี้จะไม่กางเก้าสิบนะต่างจากมุมศอกนะครับถ้าเกิดว่ามุมหัวไหล่เราอ่ะกางเก้าสิบมันจะโดนไหล่หน้ามากเกินไปครับเราจะหุบลงนิดนึงนะครับหุบลงตามภาพนิดนึงนะครับมันจะคือปัญหานะเวลาคนมือใหม่เวลาเล่นนะครับแล้วก็จะชอบถามว่าพี่ทำไมเล่นอกแล้วมันไม่โดนอกเลยอ่ะมันโดนไหล่หน้ามากก็คือแบบนี้แหละครับมุมหัวไหล่อ่ะมันกางเก้าสิบมันกางมากเกินไปมันจะทำให้โดนไหล่หน้านะครับเราต้องหุบลงนิดนึงเนี่ยมองจากด้านข้างตรงนี้เห็นไหมครับศอกนะครับกับหัวไหล่ของผมจะเฉียงลงนิดนึงเห็นไหมนี่แหละคือการหุบหัวไหล่นะครับหุบหุบมุมหัวไหล่ลงนิดนึงทำให้โฟกัสอกได้มากขึ้นนะครับใครอยู่บ้านนะไม่มีเบาะแบบนี้นะสามารถเล่นบนมาเออเล่นบน mat ได้นะครับแล้วเวลาเก็บเก็บแบบนี้เลย